One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ที่ทำคลิปมาเนี่ยเพื่ออยากจะบอกให้กับทุกท่านรู้นะครับว่าณตอนนี้เนี่ย ผมได้สิ่งนี้มาแล้วนะครับ อันนี้คือโล่สำหรับ ที่ YouTube เขาจะมอบให้กับช่องที่มีผู้ติดตามเกิน 100,000 คนขึ้นไปนะครับ มีความพิเศษคือโล่อันนี้นะครับ จะมีชื่อ นะครับ ของช่องอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์นะครับ ผมเองเนี่ยทำคลิปนี้นะครับ ไม่ใช่จะเป็นการอยากจะมาโอ้อวดหรือมาโชว์อะไรนะครับ แต่ผมอยากจะทำคลิปเพื่อขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทุกท่านคือคุณทุกท่านเนี่ยนะครับ ที่มีส่วนนะครับกับโล่อันนี้ด้วย ส่วนตัวผมเนี่ยถึงแม้โล่อันนี้นะครับ จะส่งมาที่บ้านของผม ส่งมาที่ที่อยู่ของผม แต่ผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโล่อันนี้เป็นเหมือนโล่ของพวกเราทุกคนนะครับ เพราะลำพังนะครับ ผมเองเนี่ยตอนที่เริ่มทำช่อง ผมมีแค่แรงบันดาลใจ มีแค่ความรู้สึกกับการอยากจะทำช่อง YouTube สักช่องหนึ่งเพื่อให้ข้อมูลกับเรื่องของการดูดวง ให้ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์ แนะนำเกี่ยวกับด้านของโหราศาสตร์ เพื่อให้คนนำเอาเรื่องของโหราศาสตร์ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนะครับ แต่ลำพังแค่ผมมีแค่สิ่งนั้นเนี่ยมันคงไม่มีโอกาสกับการได้โล่อันนี้มาได้นะครับ แต่มันเป็นเพราะมีทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ มีส่วนร่วมกับช่องของอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ซึ่งหลายท่านนะครับ ติดตามมาตั้งแต่ในตอนเริ่มต้นที่เป็นชื่อช่องว่าอู๋จตุจักรนะครับ และจนเปลี่ยนมาเป็นอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ทุกท่านให้การติดตามให้การตอบรับนะครับ ให้การถูกใจ มีการคอมเมนต์เข้ามา มีการแชร์อะไรต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันทำให้มีส่วนกับการได้โล่อันนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นสำหรับผมผมถือว่าโล่อันนี้เป็นเหมือนโล่ของเราทุกคนที่มีส่วนร่วมกับช่องอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ และแน่นอนครับ ผมเองผมก็จะยังคงตั้งใจกับการทำคลิปดีๆ สาระดีๆ ทางด้านของโหราศาสตร์ และจะตั้งใจพยากรณ์ด้วยความรับผิดชอบ และผมก็คาดหวังเช่นกันนะครับว่าทุกท่านยังคงจะติดตามผม และให้การสนับสนุนช่องของอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ต่อเนื่องกันไปยาวๆ เราคงจะเติบโตกันไปด้วยกัน ขอขอบพระคุณด้วยใจนะครับ จากผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ